สวัสดีค่ะ
ไปข้างหน้าครับ
เดี๋ยว ไม่เสมอกันใช่ไหม
มีแต่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์พาย โอ้โหเน็ตไม่มี
เอาแล้วจะแซงเราจะแซงนะครับเราจะแซง
แซงแล้วนะคะแซงแล้วหนึ่งเรือเรือ หนึ่งลำเรือ เน็ตไม่มีเลยนะคะ สิ้นสุดการ stream ดีกว่า เน็ตไม่มีเลย
ต้นไม้เด้อตะแหวง ข้างหน้าต้นไม้เด้อ
ต้นไม้เด้อตะแหวงเด้อ
ต้นไม้เด้อต้นไม้เด้อ
พี่แบงค์งงเลยเพราะว่าซื้อเดียวกัน
เดี๋ยวต้องไปลงครับ ตรงนี้มันมองไม่เห็น
เหนื่อยไหมครับ คนนั่งเหนื่อยไหม
แต่ก็ได้ลงเรือ
แม่ผู้ใหญ่พายให้เลยตอนนี้ป้าผู้ใหญ่บ้านพายให้นั่งผเด้อนี่เด้อลำนี้
เฮ้ยมึงวางอันดับหนึ่งไหนนี่ จากการแข่งเรือยาวเมื่อปีที่ผ่านมา
ได้ที่เท่าไหร่ครับ
รางวัลเข่งทองคำนะ
ได้ว่าประเด็นอีกทองคำ
โอ้ย เป็นข้างฟ้าอยู่ กระสอบทานกระสอบทาน ครับก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับกำลังล่องเรือหารักพี่น้องเอ้ย นะครับ
ต้องเรือหารัก
นะครับผม ทางคุณป้านะครับเราก็มียูทูบเบอร์เรานะครับหลายท่าน
นี้
ครับ โอ้ พี่น้องครับตรงนี้ที่ของเมกะพุน200 ไร่ครับ
ที่ผมจริงๆแต่ยกให้น้องชายแล้วครับ
ทำไมไม่ยกให้ผมครับ
ต่อครับ ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมมายามนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิป ของทางครับผมอยู่กับแมงกะพรุน Channel นะครับเพื่อนพาเราเป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่พี่น้องเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
คือลำน้ำ
ลำน้ำเข็กพี่น้องหลังจากที่เรามาเห็นมีท่านการกุศลแล้วก็ มา
มาล่องเรือหารักครับ
มาล่องเรือครับมาเบิ่งแมงกะพรุนครับพี่น้องคุณว่าว แล้วก็จะมีแมงกะเบื้อ แมงกะเบื้อหรือผีเสื้อแมงกะบี้นะครับ
ยาวไปถึงไหนเนี่ย
ก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง
สุดแล้วใช่ไหม
นึกว่ามีแต่แมงกะพรุนทะเลไม่เกิดก็มีบ่
มีแมงกะพรุน
ข้างหน้ามีเรือ เรืออะไรเรือดำน้ำอะครับข้างหน้า
ลุงพลจะพูดเลยนานๆสิ
ใจไม่ดีเลย
ใจไม่ดีเลย
พูดถึงรถถังก็ได้ครับ
น้ำมนต์ร้อนไหม
เอาจมรจ
ไม่ได้เอาหมวกเลย
โอ้ยจมรจ
เอาคือเสาพายละพายแม่นั่น เบิ่งแน่เขาเจ้ายังบ่เห็นเสานั่น
โอ้แบ่งพักแบ่งเวลากันท่านเลย
แมงกะพรุนนั่งอยู่
แมงกะพรุนนั่งอยู่ลำนี้
ส่วนมากนี่เขาจะขึ้นตรงไหนครับ
ก็ตรงที่สะพานที่แข่ง
น้ำมันนี่บ่ขึ้น
ไปคาสิโน่ยังบอกตำรวจ
ไป จบคลิปไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ตั้งแคมป์นะครับข้างในแคมป์
ดูลุงพลพายเรือกันค่ะ
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
พายขวาไปซ้ายพายซ้ายไปขวาบ่
มาวันนี้เป็นนายพัดไทย
ลุงพลพายบึดจำบึดจำบึดจำบึดนี่
แล้วมึงไม่อยากพายด้วยนะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ
พายเรือลูก
น้ำมนต์อยากพาย
โอ้พี่อมไม่รู้จะลงเรือแล้วเนี่ย พี่อมลงมาด้วยเลยลุง
อืม
บอกลูกว่าลงเรือ
ลำคุยกันบ้างไหมเนี่ย คุยกันบ้างก็ได้นะครับ
หวาดเสียวเหรอ ไม่กล้าคุยเอาเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้ว
มือไม่พายเอามือกวักน้ำ
มือไม่พาย มือไม่พายเอามือกวักน้ำเอาไปโอ้โห ได้สองไม่ได้สามไม่พายไปแซงเราแล้ว
ก่อนไปเขียวเลยเด้อ
สามไม่พายแซงเราไปแล้ว
เอาอีกลำ
เอาทางนี้อีกลำโอ้โหลำนี้ เอาไม้พายอีกเพิ่มไหม ยัง เฮ้ย ผมประกล้าศขี่น้ำเจ้าอยู่ผมมาขึ้นข้าลำนี้ ยานจะดิน
อะไรมานานนิ่ง
นิ่งเลยใช่ไหม
คนนิ่งเลยมาไม่กล้าขยับเลย
โอ้โหแซงเราเลย โอ้โหจืด จืดโอ้โหมีอาการออก
พี่นะขอน้ำกินได้ไหม
คนได้ค่ะ มือไม่ว่างเลยอ่ะ มือไม่ว่างเลยอ่ะ
คุณจำหน่อยจำไปไปแจ้งเขาระวังจำหน่อย จำหน่อยจะไปแจ้งเขา
เอาน้ำให้ป้าไทยบ้านหนึ่งขวดนะคะ นี่ไปกินน้ำกันเลย นาเอามาสองขวด
โอ้ มีที่ตักอันนี้ทำไมไม่มีที่ตักอ่ะ
ลำนี้ผู้ใหญ่บ้านพายให้นั่งนะ เป็นเกียรติมากเลยนะ กำนันพายให้นั่งนะ
เพื่อนทำไมไปก่อนเพื่อน
ระวังมือนะ ค่ะระวังมือ
โอ้ทางนี้ก็มีมาสั่งอันนี้มาจากไหนเนาะนี่ วัดอะไรนำส่งมานี่ วัดยังส่งมาแข่งเนาะนี่เนาะ ลำที่สี่
มานาเป็นหัวหน้าบอกหน่อย
นี่พายน้อยมาจากพิจิตร
วัดบางยี่ขัน
วัดวาอารามส่งเข้าประกวด
วัดวาอาราม วัดท่าหลวงส่งเข้าประกวด วัดวาอารามส่งเข้าประกวด
เจ้าเจ้าเจ้าเลย เนี่ยทาง
มันดึงไม่ไหวแล้วเป็นไงลูกจะดูเสื้อ เยอะมาก โอ้มันจะไปหมดแล้ว ไม่มันไม่ไป ไม่ไป ถอดอันนี้ออกก่อนว่าถอดเสื้อออกด้วยว่ะ
มาทั้งหมด5 ลำนะคะ
เขาบอกให้ถอดนะ ให้บอกถอดออกวางกันหมดอ่ะค่ะเพราะว่าเขาจะกลัวเนาะค่ะ นู่นค่ะ FC ขา ถอดออกหมดเลย
จะกินหิน
น้ำขัง
อันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวย
ต้องรายได้นะ
มีตัวใหญ่ก็มีนะ ได้เหรอ
มีสัญญาณ
จิมมี่ แต่ข้างหลังน้องจิมมี่
20 นาทีก็ได้
อะไรนะ
ไม่ใจเหรอตัวใหญ่
โอ้โหผีเสื้อน่ารักมากเลยนะฮะทุกคนนะครับ
นี่ตัวใหญ่เลย
มันมีหลากหลายสีนะฮะหลากหลายพันธุ์มากนะฮะสีขาวสีดำสีเขียว สีลายสีดำ
เราอยู่ในดงผีเสื้อนะครับทุกคน
ดงผีเสื้อ
ครับผม
บ้านเราก็มีนะ
ดงผีเสื้อนะฮะ
ปีแรกๆที่เรามา
สวยมากเลย
เยอะแบบนี้แหละประมาณ
อันนี้จังหวัดอะไร
ต้องถาม
ขอเพชรบูรณ์
ต้องถามพี่แมงกะพรุนนะฮะตอน
ฝั่งนี้จังหวัดอะไรครับ
เห็นบอกว่าฝั่งนี้พิษณุโลกฝั่งนี้เพชรบูรณ์นะฮะ
ครับ แล้วฝั่งนู้นนะฝั่งนั้น
เรามายืนตรงนี้เขาก็ออกจากนี่เราก็ต้องมายืนตรงนี้
โอ้ยเขากำลังเจ้าของไกด์เขากำลังไปเรียกแมงกะพรุนขึ้นมาอยู่ตอนนี้
นะ
นะฮะกำลังไปเรียกอยู่
อืม
ครับพี่แมงกะพรุนทางนี้จังหวัดอะไร
ก็ฝั่งนี้จะเป็น เพชรบูรณ์
เหมือนเดิมด้านซ้าย
ก็ลุงจะไปพิโลกก็ได้นะครับข้ามไปฝั่งนู้นเลย
อ๋อฝั่งนี้พิษโลกฝั่งนี้พิษโลกฝั่งนี้
ข้ามตรงก้อนดีหินนี่นะ
ใช่ครับเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนรออยู่นี่เด้อเดี๋ยวผมไปพิษโลกเดี๋ยวกลับมา
นะครับลุงจะไปพิโลก
ลุงจะไปพิโลกแป๊บหนึ่ง
ไปพิษโลกแล้วนะฮะ
ลุงพลจะไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก
จะไปพิโลกนะครับ
ลุงไปพิโลกไปเราไปพิโลกกัน
ไปพิโลกกันนะคะ เดี๋ยวเอากระเป๋า ลุงจะไปพิษณุโลก
ไม่ไหวครับไม่ไหว
เฮ้ยเสือลุงจะไปพิษณุโลก ไปส่วนตัว
ก็คือข้ามดินมาตรงนี้คือจังหวัดพิษณุโลก ถ้าข้ามดินไปตรงโน้นคือเพชรบูรณ์มาพิษโลกกัน
ไปพิษณุโลกกันเถอะ
มา โอ้ ป้าแตนกับลุงจะถ่ายรูปคู่กันนะคะ
ใครก็ได้
เอาไหม
น้ำมันไหนลูกมาลูก ตรงกลางอยู่ตรงกลางเลย
เดี๋ยวหากล้องก่อน เอา
ล่าเลยค่ะทุกคนปิดเสื้อค่ะ ให้ถ่ายกล้องเดียวทำไมใหญ่หลายกล้องจังเลยค่ะทุกคน
TikTok TikTok ครับ
เอา
ลุงขอท่าผีเสื้อหน่อย
สองสาม
เอามามา
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนั้นก็เดินไม่ได้
อย่างนี้ดิ แบบนี้ไม่ใช่อย่างนั้น
แป๊บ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 อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ไหน
เนี่ยอ่ะใครมีมือว่าง
เผยมีมือ
เอาป้า
มาว่างกำลังถ่ายอยู่
อ่ะ
มีนาทีเต็มๆเลย อ่ะหนึ่ง
ลุงขอท่าบินหน่อย
สอง
เอ้
เอามนเอาบ้างเอามนเอาบ้าง
โอ้โห ทางครอบครัวไทยเก๊กกันแบบว่าเนี่ย
จะถ่ายผมขอถ่ายก่อน